จบแล้วครับทุกคน ดีจริง
ขึ้นเครื่องไปยังอะ
ๆ กูกดไปแล้ว
ขึ้นเครื่องไปแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยมึงออกมาทำไมมันก็ลบดิใช่ปะวะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยมันหลุดอ่ะเน็ตมันหลุดอ่ะ
มึง
ก็แย่เลย
อืม
แต่ดีไม่หลุดให้กูออกมาแล้วคะแนนลบแม่งขึ้นไดแล้วดีใจอ่ะ ไดดามอนไดดามอนไดดามอน เร็ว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 ขึ้นเอ็ดดีใจขนาดไหนกูไม่อยากจะนึกภาพ
<laughs>
ก็ดีใจเลยแค่อยากร้องไห้ว่ะ